สวัสดีครับพี่เป้งสวัสดีครับพี่เป้งสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่
ตอนนี้เราอยู่ที่ชุด2x2ร้องลั่นใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
มันมีอะไรบ้างอะร้องลั่นยังไงเนี่ยพี่
ก็วันนี้ผมเอาตู้ 18 นิ้วฮะ เป็นตู้
18 นิ้ว
เบส 18 นิ้วเลยฮะนี่ฮะ
ปกติเราก็ใช้15ใช่ไหมแต่วันนี้
ใช่ฮะ มาลง 18
ลง18มาลองดูให้กับ
ให้พี่ๆลูกค้าที่เป็น
ผู้ดู
FC ผมได้ชมกัน
ได้ลองกันไม่
เดี๋ยวจะหาว่าแบบ
มีแต่แค่
15 อย่างเดียว
15อย่างเดียวไม่ใช่ไม่ใช่เรามีทุกอย่างมันมีทุกอย่างตัวนี้18นิ้วกลาง
ครับ ครับผม กลาง 12 นิ้ว
12นิ้วนะครับผมเมื่อกี้เราลองฟังกันไปแล้ว
ครับ
ก็แบบอิ่มหนำสำราญใจ ประมาณนั้นอิ่มหนำสำราญใจแต่ ผู้ชมผู้ดูผู้ฟังเขาคงอยากรู้แล้วล่ะพี่ว่าราคาเท่าไหร่ยังไงรายละเอียดมีรายละเอียดมั่งอะไรเงี้ย
ราย ละเอียด ก็ชุดนี้ก็ตกอยู่ประมาณ 40,000 กว่าบาท
40,000 กว่าบาทมีอะไรบ้างพี่
ก็มี power TD 2000 2000 2แท่น
ใช่2แท่นครับผม
ผมใช้ 2 แท่นเลยพี่
ครับ
นะ 2 แท่นแล้วก็มี mix ตัวนี้
mix อะไรบ้าง
mix
mix ตัวนี้คือรายละเอียด
ตัวนี้ 8 ช่อง
8ช่อง
นะฮะ เชื่อมบลูทูธได้ เอฟเฟกต์แท้
ครับเอฟเฟกต์แท้
ครับผม แล้วก็ผมก็มาเล่นผ่านตอนไฮไลท์เลยคือแบบว่าให้พี่ๆที่เป็นลูกค้าผมติดตามผมน่ะ
ผ่าน ครับผม
หายสงสัยกัน
อ่ะฮะว่า
ว่าปีคอ3ทางผมเนี่ย
มันดีจริงไหม
เล่น2ทางได้ไหมและเล่นคาราโอเกะได้ไหม
ได้ไหม
นะฮะเนี่ยฮะ
อันนี้ทำให้ดูเลย
อย่างก็คือชุดนี้ก็คือผมต่อให้ดูอยู่
ทำให้ดูเลยทำให้เห็น
ทำให้ดูใช่ครับ
แบบว่า ไม่รู้ว่าจะว่าไงก็นี่ดูด้วยตากันเลยครับผม
ใช่เดี๋ยว จะไล่รายละเอียดให้ฟัง
ครับผม
ว่าก็คือเล่นไปผ่านตัวนี้
ครับผม
แต่เล่นเป็น2ทาง
เล่นเป็น2ทางเซตเป็น2ทางแต่เราสามารถอัพได้เป็น3ทาง
ใช่ครับ ใช่ครับ
ขึ้นอยู่กับว่าสมมุติว่าเรามีของอยู่แล้วเราอาจจะเพิ่ม เป็น3ทางเลยก็ได้อะไรอย่างนี้ประมาณนั้นหรือว่าจะซื้อแยกก็ได้
ใช่ครับ ครับ
ประมาณนั้นครับผมต่อครับพี่ปิง
ก็เนี่ยฮะ เรื่องรายละเอียดข้างหลังก็ดูได้เลย
ครับผม ส่วนตัว
จะแยกชิ้นก็ได้นะถ้าซื้อจะแยกชิ้น
แยกชิ้นก็ได้เหรอ
แยกชิ้นก็ได้ไม่เป็นไร
เราไม่คิดราคาบวกใช่ไหม
ไม่บวกไม่บวก
อ๋อไม่บวกไม่บวกโอเค
ไม่บวก
ราคา แบบคิดราคาถูกๆ
ใช่ก็คือโทรมาสอบถามได้เลยว่าไม่จำเป็นต้องหรือจะจัดชุดหรือว่าจะเอาเฉพาะตู้อย่างเดียวหรือ power อย่างเดียว
ครับ
mix อย่างเดียว
เรายินดีบริการ
ใช่แยกชิ้นอย่างนี้ผม
ให้คำปรึกษากันว่ากันไปนะครับผม
ครับผม ก็เนี่ยดูรายละเอียดว่าต่อยังไงนั่ง
อ่ะ ครับผมอ่ะพี่ปิงอธิบายเลยก็ได้
อันนี้ เป็น pre cross 3ทางของงาน Thunder นะครับ
แบรนด์ของเราเอง
ใช่ฮะ power ตัวล่างฝั่งโน้นเนี่ยสายสัญญาณจากเนี้ย
อ่ะฮะ
คือขับเบส
ครับเบส
นะฮะมันจะเขียนว่า low
อ่ะฮะ low ใช่ใช่เห็นแหละ
คือเอาแท่นที่จะขับเบสเข้าช่องนี้เลย
อ่ะฮะ
นะครับแล้วแท่นที่จะขับกลางแหลม
อันนี้นี่ผมไล่สายให้ดูเลย นี่นะ
นะฮะ
อันนี้เข้าตัวนี้เลยเนาะ
ใช่ครับ
input นี่นะ input AB
ใช่ ครับจาก power ที่จะขับเบสนะฮะ
ครับผมต่อ
แล้วก็ power ที่จะขับกลางแหลมก็มาเข้า out 1นี่เลย
เอาหนึ่งนี้เลย
ใช่ครับ
อ่าฮะเส้นนี้เส้นนี้นี่เส้นนี้นี่
ใช่ครับ
ขยับให้ดู พี่ปิ้งวันนั้นอะผมเล่าให้ฟัง วันนั้นผมไปต่อโคตรงงเลยอะ
ครับแล้วก็คราวเนี้ย
ครับ ต่อ
ถ้าเล่นแบบเปิดเพลงธรรมดาไม่มี mix
ไม่มี mix
เล่นก็เอาสายสัญญาณโทรศัพท์มาเสียบเข้าช่องนี้เลย
input ได้เลย
ช่อง CD เลย
ครับ
เป็นหัวไหนก็ได้
อ่าฮะ
หัว RCA หรือหัวแจ็คไมค์ก็ได้อ่ะครบ
CD ก็ได้ได้หมด AUX ก็ได้แล้วแต่
แต่ตอนนี้คือผมเล่นเผื่อพี่ๆที่สงสัยกันว่าเล่นคาราโอเกะได้ไหมเนี่ยคือที่ทำให้ดู
ครับผม
ผ่าน mix เอา mix มาเข้าก็ต่อเข้าช่อง CD
ครับผม
สองเส้นนี้
สองเส้นทีนี้ อ๋อเป็น CD ตัวนี้
นี่ ใช่ครับ มาต่อเข้านี่เลย
ครับ
เข้า mix แล้วก็สัญญาณโทรศัพท์เนี่ยยิงตรงเข้ามาจาก mix เข้ามานี่เข้า mix เลย
ครับผม ได้
เนี่ยคือสายสัญญาณโทรศัพท์
แล้วก็ค่อย ตัว
สายลำโพงนี่สายกลางแหลม
ลำโพงก็ ครับ กลางแหลมได้ไปนี้ แล้วตัวนี้
ครับ แล้วก็สายเบส
ครับตัวนี้
2x2
2 คูณ 2ติดลิขสิทธิ์ ติดลิขสิทธิ์ปิง แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะ
ไม่เป็นไรพี่แล้วแบบ ไม่ต้องไปบอกหรอก
ไม่ต้องไป เดี๋ยวรอก่อนก็ได้
ก็มีบริการจัดส่ง
จะส่ง
ทั่วประเทศ
ทั่วประเทศ
แต่ก็คือคอนเซปต์เดิมพี่
ครับผมโอนมาก่อน
โอนก่อนนะฮะหรือว่าแบบว่าอยากจะสะดวกมาที่หน้าร้านฟังที่หน้าร้านก็ได้
ส่งของ มาจำ อ่ะฮะ อ๋อ ครับ
อยู่ตลาดบ้านหม้อกรุงเทพครับ
ตลาดบ้านหม้อครับผม
ครับผม
ตลาดบ้านหม้อ เปิดทุกวันยกเว้นวัน
จันทร์
จันทร์เท่านั้น
ครับ
รายละเอียดผมก็จะแปะไว้ใต้คลิปรายละเอียดได้เบอร์โทรไลน์มาถามซอมาถามได้เลยนะครับผม
ครับผม
อ้าวพี่ปิงเบ็ดเสร็จแล้วชุดนี้เท่าไหร่พี่
อยู่ประมาณ40,000 กว่าพี่
40,000 บวก
ไม่ถึง 50,000
ราคาไม่ถึง50,000แน่นอน
แต่บอกก่อนเลยตู้เกรด A เลยนะ ตู้เนี่ยตู้เกรด
มันมี
A เลย
มันดอกอะไร
ตัวนี้ใส่โครงหล่อ JBL
โครงหล่อ JBL
ตัวนี้เลย
อ๋อ
แกะออกมาแล้ว JBL โครงหล่อ
JBL โครงหล่อ
ครับ
นะครับผมแต่ถ้าอยากได้ราคาสเปคต่ำกว่านี้ราคาถูกกว่านี้เราก็ทำได้
ก็ได้ทำได้ครับ
ขึ้นอยู่กับว่างบประมาณเพราะว่าไม่ใช่บอกว่า
ครับ ใช่ฮะ
มาบอกว่าต้องเป็นชุดนี้อย่างเดียวไม่ใช่เราสามารถทำได้ตาม
คืออยากจะฝากแบบว่าอย่ามองที่ราคา
request อ่าฮะ
มองที่คุณภาพเสียงดีกว่า
ครับผมแล้วก็การบริการ
การบริการด้วย
ใช่ว่าซื้อไปแล้วไม่โยนทิ้งเนี่ยจบเลยไอ้นี่ซื้อไปแล้วก็เรามีบริการแบบว่าดูแล
ครับผม อยู่ที่ ราคานี้ก็คือเสียงที่ออกมามันก็สมอ่ะ
ครับ
ก็คืออาจจะ
สิ่ง
อย่างเงี้ยพอ ราคามันอาจจะสูงไป
ครับ
ถ้าเป็นใช้แท่นตัวเล็กอ่ะตัว 1,200 1,800 1,200อย่างเงี้ย
อัน 1,800 1,800 1,200ก็ได้
ราคาก็ drop ลงมาอีก
ใช่เพราะว่าตัวนี้เราเอาตัว TD 2000 มา
ใช่มาขับลอง
มันที่จริงมันสามารถเอาไป มีลำโพงอยู่แล้วเอาไปเพิ่มอีกได้เนาะ
ได้ครับ ก็เซตนี้ก็คือก็อย่างที่บอกอ่ะคือสเปคสูงสุดของมันอ่ะ
โอ้ ครับ
ตัว TD ตัวเนี้ย
TD 2000
มันก็ขับเบสได้18ได้4ใบอยู่แล้วก็คือข้างละ 2ดอก
4 ใบ คิดดูแล้วกันนะครับ
ก็ลองคำนวณกันเองแล้วกันว่าถ้ามาขับ กลางแหลมอ่ะมันจะขนาดไหน
ฮะ
นะฮะ
นะครับผม
ใช่
โอเค
เนี่ยมันก็อยู่ที่เราเปิดด้วยทุกอย่าง
ครับ ครับ
หูคนเราไม่เท่ากัน
อ้าว เราไม่เท่ากันราคา power เท่าไหร่โฆษณานิดนึง
power ก็ราคา 8,900
8,900 นะครับผม
นะฮะมิกตัวนี้อยู่
มิก
5,000
5,000
ปีคอ3ทาง 3,800
3,800อ่ะตู้
ตู้ชุดนี้ก็ 20,000
20,000
4ใบ
4ใบเลย
20,000
20,000จัดได้เลยนะครับผม
ครับ
ถ้ามี power อยู่แล้วก็คือสามารถเอาตัวนี้ไปได้เลย JBL ย้ำว่าเป็นของ JBL โครงหล่อด้วย
ใช่ฮะ
Up with it, girl. Rock with it, girl. Show them it, girl. With a bang bang. Bounce with it, girl. Dance with it, girl. Get with it, girl. With a bang bang.
Come on, come on, turn the radio on. It's Friday night and I won't be long. Gotta do my hair, put my makeup On. It's Friday night and I won't be long till I hit the dance floor, hit the dance floor.
Bada bang, bada bang.
I got all I need. No, I ain't got cash, I ain't got cash, but I got you, baby.
Just you and me.
Baby, I don't need dollar bills to have fun tonight. Baby, I don't need dollar bills to have fun tonight. I don't need no money
You worth more than diamond, more than gold.
as long as I can feel the beat.
Make the beat just take control.
I don't need no money
You worth more than diamond, more than gold.
as long as I can dance.
Free up yourself, get out of control.